ราศีดวงดีนะครับ ในช่วงนะครับ ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ทุกคนสวัสดีครึ่งปีนะครับ ทุกคน <laughs> ใครที่ติดตามอาจารย์ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยเลยนะครับ ทุกคน เอ่อ ติดตามกันมานะครับ ถ้ามีโอกาสมาคุยกัน <laughs> ชีวิตทุกคนจะดีขึ้นแบบจริงๆนะทุกคนนะ เพราะอะไรครับ ผ่านมาบางคนดูอาจารย์มาปีสองปีแล้ว หรือติดตามอาจารย์มานานกว่านั้นแล้วนะครับ ชีวิตก็บางทีก็ยังงงๆอยู่ หรือยังรู้สึกว่าเฮ้ยสำเร็จได้ไม่เต็มที่ เขาเรียกว่าอะไรครับทุกคน ที่อาจารย์ทายภาพรวมนะ ที่อาจารย์ทายนะคือภาพรวม ไม่ได้เจาะลึกดวงคุณนะครับ เน้นอันนี้คือภาพรวมว่าไม่เห็นดวงใครนะทุกคน ในดวงของทุกคนนะครับ จะมีดาวสิบดวงนะครับ กระจายอยู่แต่ละช่องไม่เหมือนกัน แต่ละปีไม่เหมือนกันเลย และอายุแต่ละรอบอีกอะแล้วเกณฑ์แต่ละเดือนเฉพาะดวงของคุณอีกอะนะครับ ดวงกับอาจารย์นะครับทุกคนไม่มีพิธีกรรมไม่ขายของนะครับ เน้นดวงเป็นหลักก่อนเลยนะครับสำหรับราศีแรกนะครับ ที่มีจังหวะที่ดีดวงดีในช่วงจังหวะตอนนี้นะครับ นั่นก็คือชาวราศีพฤษภนะครับ ทุกคน ชาวพฤษภทั้งหลายนะครับ นี่เลยสู้ๆเป็นกำลังใจให้เลยนะครับ เพราะอะไรครับที่ผ่านมาทำไมมันเหนื่อยพอแล้วเนาะจริงไหมนะครับ แต่คราวนี้นะ พอบอกว่าจังหวะดวงดี คุณอย่านั่งรอนะครับ คุณนั่งไม่ได้นะทุกคนนะ นึกออกไหมคุณต้องสู้มุ่งสู้ลุยต้องไฟด้วยนะ ถ้าไม่ไฟนะ ไม่โอเค เพราะอะไรครับ จังหวะโอกาสและเวลาไม่เคยคอยใคร จังหวะมันมาแล้วมันดีแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมัวแต่นั่งรอมันไปเลย เสร็จแล้วพอคุณไปเริ่มนะ เริ่มผิดเวลาอีก มันก็ไม่ได้อย่างที่คุณคิดนึกออกไหม ที่สำคัญเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะบอกได้ชัดเจนนะครับ จาก พื้นฐานดวงของคุณเอง คือจากดวงของคุณเองนั่นแหละ ถ้ามีโอกาสให้มาคุยกันนะทุกคนนะ คุณลองคิดดูนะครับทุกคนว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมา อันนี้พูดถึง สามสิบบวก สี่สิบบวก ห้าสิบบวกนะทุกคนนะ เราผิดพลาดมาเนี่ย ถ้าเรารู้ก่อน จะทำไหม ถ้าเรารู้ว่าโอ้มันจะเป็นอย่างนี้ โอ้มันจะต้องเสียแบบนี้ มันจะต้อง เรื่องแบบนี้นะครับ เราจะไม่ทำจริงไหมทุกคน แล้วเรามาเสียใจทีหลัง เพราะแค่คำเดียวคืออะไร ไม่รู้ก่อน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณมาดูดวงกับอาจารย์นะครับ คุณจะรู้ก่อนแน่นอน เพราะอาจารย์จะบอกดวงคุณล่วงหน้าไปเดือนต่อเดือนต่อเดือนนะครับ อันนี้วางแผนได้จริงๆ ต่อไปนะครับ นั่นก็คือชาวราศีเมษนะครับ ทุกคน เมษเนี่ยเป็นจังหวะตอนนี้นะ ใครจะบอกว่าอาจารย์มโนมเนี่ยไม่ได้ครับ จังหวะดีมันดีขึ้นแล้ว คุณต้องหาจังหวะโอกาสและเวลา แล้วคุณถ้าเป็นไปได้นะ คุณก็ควรจะมารู้จังหวะที่แท้จริงด้วยนะนะครับ เพราะบางทีไปสเปะสปะเสียเงินทิ้งเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เน้นนะครับ จังหวะดีสร้างโอกาสให้กับตัวเองก่อน แล้วถ้าเกิดอยากได้ความชัดเจนจริงๆ ให้รีบมาคุยกัน ควรมาคุยกันแหละนะครับเนตนะครับ ต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีสิงห์นะครับ ทุกคน สิงห์นี่จะต้องบอกนะว่าเป็นจังหวะที่ดีหลายๆอย่างนี่เราก็พูดหลายรอบเหมือนกันนะฮะ จริงไหมราศีสิงห์หลายคลิปที่ผ่านมาเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับราศีสิงห์ต้องมีกำลังใจนะ ทุกคนอย่าท้ออย่าถอยอย่านู่นอย่านี่นะคะต้องทำไมครับทำดีไม่เห็นได้ดี คุณต้องรู้ก่อนว่าจุดเด่นของดวงคุณอะไร จุดเสียคืออะไร และคุณต้องวางแผนนะครับในการที่จะทำงานต่างๆเนี่ยอย่างไรถึงจังหวะโอกาสและเวลาหรือยังต้องหลบต้องซ่อนหรือยังไม่ใช่ว่าทำไมครับเขาให้ไปทำเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปปะฉะดะหน้าแทนเขาหมดกลายเป็นทำไมครับตัวเองมีปัญหาแทนคนอื่น อันนี้นะครับต้องพิจารณา ต้องพิจารณาเจอบ่อยๆไม่ดีแน่นอนจริงไหมทุกคนมันทำให้เรามันเหนื่อยมันท้อเนาะถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีโอกาสให้มาคุยกันต่อไปนะครับ ชาวราศีกันนะครับทุกคน กันนี้นะครับจะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นจังหวะนะครับที่ดวงต้องบอกเลยนะว่า อ่ะถึงดาวมันจะเสียแต่อย่างที่จะบอกนะทุกคนนะอ๋อไม่ใช่ราศีกันขอโทษทีนะครับจังหวะพฤหัสมันดีขึ้นแล้วนะเรื่องของการวางแผนมองถึงเรื่องของอนาคตนะครับแต่คราวนี้อาจารย์จะบอกว่าขอให้รัดกุมก็คือว่าอะไรนั่นแหละคือวางแผนให้ดีนะครับแต่จังหวะตอนนี้มันดีเพราะฉะนั้นใครที่อยากสมัครงานหรือใครที่ต้องการจะเรื่องการศึกษาเล่าเรียนหรือการทำธุรกิจเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เป็นโอกาสจังหวะที่เริ่มต้นได้นะครับถ้ามีโอกาสลองมาคุยกันแบบลึกๆชัดๆดูนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับดวงของเรานี่มันเป็นยังไงนะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าทำได้จริงไหมเพราะว่าพื้นฐานดวงของตัวเองนะครับไม่โกหกนะครับทุกคนต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีกุมนะครับทุกคนชาวกุมทั้งหลายนะครับจังหวะโอกาสดีๆมีเยอะมากเพราะฉะนั้นนะครับมีกำลังใจและขอให้วางแผนให้ดีหน่อยเถอะ นะครับรู้ให้ลึกรู้ให้จริงรู้ให้ชัดจะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ผิดพลาดนะทุกคนนะต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีกรกฎนะครับชาวกรกฎทั้งหลายจะต้องบอกเลยนะว่า มันเป็นจังหวะดีๆนะครับหลายๆอย่างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับใช้จังหวะตรงนี้ให้เป็นประโยชน์คืออะไร หาจังหวะโอกาสและเวลาคือหาจังหวะให้ตัวเองในการที่จะสร้างผลงานหรือใครจะต้องสมัครงานหรือทำอะไรต่างๆนะจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้ต้องการความชัดเจนจริงๆนะครับมาคุยกันกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ